สวัสดีครับ เรื่องนี้ครับแต่งตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยนะครับ ก็มีทาง สองคนเนี่ยนะครับผู้ชายสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนรักกัน นะครับ ก็ก่อนตอนหนุ่มๆเนี่ยนะครับ ก็ทำเรื่องซื้อที่ดินเอาไว้ด้วยกันสองคนก็คือกู้ร่วมกันนะครับเป็นเป็นกู้ร่วมกัน คราวนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นการผ่อนระยะยาวแล้วก็พอผ่อนไปเนี่ยนะครับพอใกล้จะหมดนั้นปรากฏว่า คนที่หนึ่งเนี่ยเสียชีวิต นะครับ คนที่หนึ่งนี่เสียชีวิตไปแล้ว นะครับ ก็ ภาระที่เหลือเนี่ยนะครับก็ คนที่สองเนี่ยก็ส่งต่อ นะครับในส่วนนั้นเรื่อยมานะครับก็ส่งมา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  ส่งมาจนครบครับคราวนี้ก็ ไป ติดต่อธนาคารครับ บอกว่าเนี่ยผม ส่งครบแล้วนะนะครับขอ นัดให้เจ้าที่นัดวัน นะครับมาทำเรื่อง โอน ให้เป็นชื่อของตนเองนะครับ ทางธนาคารก็ใจดีครับนะครับก็ปฏิเสธทันทีครับเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วครับว่าคนที่หนึ่งคนกู้ร่วมอีกคนนึงเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว นะครับ ก็ตามกฎหมายมันก็ ยังไม่สามารถที่จะข้ามขั้นตอนไปทำเรื่องของการ โอน ที่ดินตรงนั้นน่ะไปเป็นชื่อ ของทางคนที่สองได้นะครับ ก็ต้องมีการทำเรื่องนะครับแต่งตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยต่อศาลเสียก่อนนะครับ คราวนี้ปัญหามันก็เกิดขึ้นตรงนี้แหละครับว่า ผู้จัดการมรดกเนี่ยนะครับ คนที่จะยื่นเรื่องได้เนี่ย ก็คือทายาทที่มีสิทธิ์ได้รับมรดก นะครับ แต่ปัญหาตรงนี้ก็เกิดขึ้นอีกครับ เพราะว่า คนที่สองเนี่ยก็ไม่รู้จะไปติดต่อทายาท นะครับ ของคนที่หนึ่งเนี่ยได้อย่างไรนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ สนิทอยู่แต่กับคนที่หนึ่ง นะครับ ซึ่งคนที่หนึ่งเนี่ยนะครับตอนที่มาสนิทกับตนเองเนี่ยเขาก็ มา มาอยู่ในอีกพื้นที่หนึ่งนะครับซึ่งไม่ได้เป็นพื้นที่บ้านเกิดของเขาซึ่งมีครอบครัวอยู่ ที่นั่นนะครับเหมือนกับจะแยกตัวออกมา เพราะว่าหย่าร้างกับภรรยาทำนองนั้นนะครับ คราวนี้ก็เขาก็ติดต่อไม่ได้ครับ ไม่รู้ว่า อยู่จังหวัดไหนไม่รู้ว่าอยู่อำเภอตำบลอะไรด้วยนะครับเรื่องนี้ก็ ก็เลยเป็นปัญหาเกิดขึ้นครับ ก็เลยมาปรึกษานะครับทางทนายความว่า จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้อย่างไรบ้างนะครับ นะครับก็ทางทนายความนี่ก็ ก็เปิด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 ดูกฎหมายนะครับแล้วก็ ก็พบว่า โดยพื้นฐานเนี่ยคนที่จะยื่นเรื่องขอแต่งตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยต้องเป็นทายาท นะครับ เป็นทายาทที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกนะครับ แล้วก็ยังมีคนอีก สามสี่ พวกนะครับอย่างที่ สามสี่ ประเภทนะครับ ที่สามารถยื่นเรื่องได้ก็คือ อัยการนะครับ แล้วก็ มี ทาง เจ้าหนี้นะครับ เจ้าหนี้ของคนตายนะครับกรณีที่คนตายเนี่ย ไม่มีทายาทนะครับแล้วก็ ไม่มีผู้รับพินัยกรรมนะครับ แล้วอีกกรณีหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของการที่ เขาเรียกว่าเป็นเจ้าของรวมกันนะครับก็คือบุคคล ซึ่งไม่ได้เป็นทายาทกับคนตายหรอกแต่ว่าเขามีส่วนได้เสียในทรัพย์สินนั้นนะครับเป็นเจ้าของอยู่ร่วมกัน พอทราบอย่างนี้ครับก็ ทางคนที่สองเนี่ยก็เลยทำเรื่องยื่นคำร้องต่อศาลเนี่ยขอแต่งตั้ง ให้ตนเองเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดก นะครับ ก็ในเรื่องนี้ก็สุดท้ายเนี่ยนะครับศาลก็ นัดไต่สวนมานะครับแล้วก็ มีการไต่สวนนะครับใน ประเด็นเนื้อหาหลักนั่นแหละครับว่าเข้าไปมีส่วนได้เสียในใน ที่ดินแปลงนี้อย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งทางเรื่องนี้ก็ทาง คนที่สองซึ่งเป็นผู้ร้องในคดีนี้เขาก็นำเอกสาร หลักฐานการกู้ เงินนะครับแล้วก็สัญญาจำนอง นะครับ ไปให้ศาลพิจารณาดูนะครับประกอบ การไต่สวนแต่งตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยนะครับ ศาลดูแล้วก็ มีคำสั่งนะครับแต่งตั้ง ให้ เจ้าของรวมก็คือบุคคลที่คนที่สองเนี่ยครับ ที่เป็นเจ้าของรวมในทรัพย์สินเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกแล้วก็มาทำเรื่องโอนที่ดินตรงนี้นะครับ ครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังครับใครฟังคลิปนี้แล้วชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ